สวัสดีค่ะ เฌอเอม ชยาธนุช สรทัศน์ มิสแกรนด์ลำพูน ตอนแรกจะแบบลำปิ้วปิ้ว
ได้นะซึ่ง
<laughs> น่ารักไหมเก็บไว้ตอนเล่นๆดีกว่า
ใช่ โอเค
อืม
อ่าบอกจุดเด่นของตัวเองหน่อยที่จะมา
อ่า ก็จุดเด่นที่คนอื่นคิดว่าเราเด่นนะคะ <laughs> คือเรื่อง Speech ค่ะ แล้วก็เรื่องที่เราอ่ามีความสนใจด้านการเมือง คือเอมอะไม่อยากพูดว่าเอมมีความรู้ด้านการเมือง เพราะเอมเชื่อว่าทุกคนรู้ในแบบของตัวเอง เพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างชอบวิพากษ์วิจารณ์นะคะ แล้วก็ชอบคิดต่อ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยอยากที่จะฟังเราพูด ส่วนจุดเด่นที่ตัวเองรู้สึกจากข้างในก็คือการเป็นนางแบบ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นจุดด้อยเลยนะ เพราะว่าเอ่อวงการนางงามเขาจะมี pattern ของเขา ซึ่งถ้าเรามองว่ามันเหมือนแข่งโอลิมปิกอะค่ะ มันก็ไม่ว่าไงเดียมันจะมีท่าของมันอะที่เอ็มรู้สึกว่าเราไม่ต้องฝืนก็ได้ แล้วเวทีเนี้ยมันเหมือนกีฬา คือเราไม่ได้ advocate เรื่องของความคิดอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของทักษะการใช้ร่างกาย เหมือนแข่งลีลาเหมือนแข่งไอซ์สเกตอ่าคนก็เลยมองว่าเอ็มเนี่ยค่อนข้างมีจุดด้อยในเรื่องของการเดินอยู่มาก ด้วยความที่ปรับยาก แต่พอวันนี้ค่ะประกาศเรื่อง Grand Model ขึ้นมา โอ้มันกลายเป็นจุดเด่นเราเลยนะ เพราะเรามองว่าไม่ว่าเราจะติดตำแหน่งอะไรก็ตามอ่ะหนึ่งในห้าของคนที่มีโอกาสได้ไปเป็นนางแบบต่างประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นอยู่แล้วด้วย ก็คือเอม เอมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเจ๋งเลยแหละ เพราะเราอ่ะเคยเดินรันเวย์ที่มิลานปารีสแล้วก็พวกแบบอาบูดาบีอะไรอย่างนี้มาก่อน แบรนด์ที่ใส่ก็เป็นแบรนด์ระดับโลกทั้งนั้น ซึ่งบางประเทศเนี่ยการแข่งขันสูงมากแล้วเอมพูดเลยว่าทุกประเทศคือไม่ใช่ว่าเอมยื่น port เราได้นะคะ แต่เอมเชื่อว่าแกรนด์เนี่ยจะสามารถส่งเอมไปประเทศที่เอมเคยถูกปัดตกได้ <laughs> ค่ะ ก็เลยเชื่อว่าความเป็นนางแบบเนี่ยแหละคือสิ่งที่เข้มแข็งที่สุดของเรา ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งได้เดินแบรนด์ที่ชอบอย่างอาเอลิซาบซาเคียมูรัสอะไรเงี้ยหนูว่ามันคือการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากเลย อืม
แล้วความเป็น star ของเฌอเอมคืออะไร
อ่าจริงๆคือมีเคยมีคนแซวว่าเป็นดาวสภา ตอนนั้นก็เลยไปโพสต์เฟซเก่าเล่นๆ แต่ว่า Facebook Page ตอนนี้คือโดนแฮ็กปิวไปแล้วนะคะ <laughs> เพิ่งเปิดใหม่อ่าก็เลยโพสต์ว่าเราเป็นดาวสภา แล้วก็มีคนฮือฮาว่าก็จริงนะ เพราะคนที่เด่นเรื่องการเมืองเนี่ยปีนี้ก็มีเฌอเอมหนึ่งในนั้นแน่นอน แต่เอมว่าจริงๆเอมอ่ะเป็นดาวตลก จริงๆนะคือเอมอะมีความรู้สึกว่าการ entertainment ของเอมอะมันคือแบบการเล่นตลกอะอืมแล้วก็อยากแบบอยากไปรายการ stand up comedy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สงสัยนะว่าเราจะเดินโชว์ตัวออกไปแล้วทำให้บอสรู้ว่าเราตลกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมันเป็น star แหละ แต่มันอาจจะไม่ได้เห็นได้ด้วยตาเฉยๆค่ะ
เราเฌอเอมรู้สึกกดดันไหมที่แบบมีคนคาดหวังแบบการตอบคำถามของเฌอเอมอะไร
ขอโทษนะ พอเห็นมือขึ้นมาเมื่อกี้นึกว่าจะถามว่ากดดันไหมที่อยู่ๆก็มีนม <laughs> เห็นไหมบอกแล้วเราเป็นคนตลก
โอเคตอบได้นะ
เอออ่ะเดี๋ยวตอบก่อนละกัน
โอเค
เรื่องคำถามก็กดดันค่ะ คือเอมอะจริงๆเป็นคนที่ไม่ตัดตลอดเลยนะ เมื่อก่อนก็ไม่ตัด อ่า แล้วเราว่าไงดีอะหลายๆที่อะค่ะ เอมจะเป็นคนคิดไว แล้วถ้าสมมติว่าเราคิดขึ้นมาแล้วอะค่ะแล้วเราไม่ได้พูดตามนั้นน่ะมันจะมีความช็อตอยู่ก็คือจริงๆความไวในการตอบสนองเป็นจุดเด่นของเราแต่ว่าบางทีถ้าเราไม่ได้แบบ อ่าว่าไงเดี๋ยวฝึกตัวเองให้เคยชินกับความไวมากพออะมันก็อาจจะทำให้คำตอบมันยาวเกินไปหรืออะไรเกินไปก็ได้แม้ว่าจะมีดีในแง่ของสาระก็คือเนื้อความครบหรือบางทีเกินด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันอาจจะต้องคัดสิ่งที่เด่นที่สุดในจำนวนข้อความมากมายเหล่านั้น กดดันขนาดนั้นไหมหรอมันก็ อืมไม่แล้วล่ะค่ะเพราะเอมีความรู้สึกว่ายังไงเรามาลองอ่ะมันถือว่าเราได้เติบโตถ้าเราเอาแต่อยู่กับสิ่งที่เราเคยทำแล้วคิดว่าเนี่ยมันดีแล้วเราไม่กล้าลองอะไรอีกมันเหมือนเราไม่ได้ใช้ชีวิตนะคะเอมก็เลยคิดว่า legacy ที่เคยมีให้มันเป็นเรื่องของอดีตไปถ้าคำตอบปัจจุบันมันไม่ได้ว้าวหรือไม่ได้ดีอะไรมากพออะค่ะก็ไม่เป็นไรถือว่าอย่างน้อยเราก็แบบไม่ได้หลบอยู่หลังความทรงจำเก่าๆของตัวเองอะอืม
โอเคงั้นสุดท้ายขอเฌอเอมโชว์ signature walk ได้ไหมแบบตอนเดินอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> Signature Voice จริงๆก็แบบว่าก็นั่งแบบอะไรนะอะไรเงี้ยแต่เราต้องฝากถือไมค์นะคะ
โอเคได้เดี๋ยวถือให้
อ่า
โอเคหนึ่งสองสาม เออ จึงมากเออ ปัวเออ